ทุกคนสวัสดีครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับพลังงานบวก ทำไมต้องมีพลังงานบวก และทำไมจะต้องมีพลังงานลบทำไมต้องมีร้อน และทำไมต้องมีเย็น นะครับทำไมต้องมีขาว และทำไมต้องมีดำนะครับ พลังงานบวกในที่นี้ผมจะเรียกว่าเลทบวกแล้วกัน ส่วนพลังงานลบผมจะเรียกว่าเลทลบแล้วกัน นะครับ จำไว้ง่ายๆนะครับทุกคนว่า ถ้าคุณมีเลทพลังงานบวก หรือคลื่นพลังงานบวก เท่ากับคุณเป็นคนโชคดี แต่ถ้าหากคุณมีพลังงานลบ เท่ากับคุณเป็นคนโชคร้าย ฉะนั้นแล้วคุณลองเลือกเอานะครับว่า คุณจะเป็นคนโชคดี หรือคุณจะเป็นคนโชคร้าย ถ้าโชคดีก็คิดบวก ถ้าโชคร้ายก็คิดลบ แค่นี้ครับทุกคน